เฮ้ย เคยไหม ที่ดูหนังผีแล้วไม่ได้แค่สะดุ้ง แต่รู้สึกเหมือนมีใครมานั่งข้างๆ จริงๆ ขนลุกซู่ วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องผีแบบธรรมดา แต่เราจะดำดิ่งลงไปในหลุมดำแห่งความสยอง ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องเล่าที่จะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่จินตนาการ หรือว่าใช่นะ เคยแอบฟังเรื่องผีจากเพื่อน แล้วรู้สึกว่ามันเกินจริงไปหน่อยไหม หรือเคยดูหนังผีที่ฉาก jump scare ทำเอาหัวใจแทบวาย แต่สุดท้ายก็แค่ ฮึ ผีมีจริงไหม วิญญาณคืออะไร แล้วทำไมบางสถานที่ถึงได้ชื่อว่าเป็นที่ผีดุ คำถามเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของเรามาตลอด ใช่ไหมล่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจออะไรแปลกๆ อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต เสียงประหลาดตอนกลางคืน เงาที่หางตา หรือความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง มันคืออะไรกันแน่ บางทีความน่ากลัวที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่ผี แต่อยู่ที่ความกลัวในใจของเราเอง ความกลัวที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ไม่รู้ และสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ น่าขนลุกกว่าเยอะ ความกลัวคือจินตนาการ แต่บางครั้งจินตนาการก็กลายเป็นความจริงได้ ลองคิดดูสิ เรื่องผีไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือกระจกสะท้อนความรู้สึก ความเชื่อ และความกลัวของเรา มันคือการเดินทางไปสู่ด้านมืดของจิตใจ กล้าพอไหมที่จะไปต่อ แล้วคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์หลอนๆ อะไรบ้าง มาแชร์กันหน่อย เพราะบางทีเรื่องเล่าของคุณอาจจะน่ากลัวกว่าเรื่องของผมก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันเยอะๆ นะครับ อยากฟังเรื่องอะไรอีก บอกมาได้เลย แล้วเจอกันใหม่ ฝันดีหรือฝันร้ายก็แล้วแต่นะ